ทำไมถึงติดต่อไม่ได้เลยเนี่ย หรือว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เออ คุณ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ไม่มีหรอก ผมแค่เหนื่อย เหนื่อยจนอยากกอดคุณแบบนี้เป็นนานๆ
เรื่องงานมั่นเหรอ
ก็ทุกเรื่องนั่นแหละ ผมต้องจัดการเรื่องใครต่อใครเต็มไปหมด จนผมไม่อยากทำอะไรต่อแล้ว จนกว่าจะถึงพรุ่งนี้ ผมขอได้ อยู่กับคุณแบบเงียบๆสักพักได้ไหม
ฉันก็อยู่นี่ไงคะ ลูกก็อยู่ด้วย วันเนี้ย ลูกไม่งอแงเลยนะ เขาคงจะรู้ว่าพ่อของเขาเหนื่อย ลูกคงอยากให้คุณกอดเราสองคนไว้แน่นๆแบบนี้แหละ
สบายใจจัง ให้ผมอยู่แบบนี้ทั้งคืน ผมก็ยอมนะ
อืม
คืนนี้ ฉันก็คงรู้สึกแบบผม ที่ได้บอกลาคุณยอดก่อนจะไปสวิต
นี่ ฉันอยู่กับคุณยอดเหรอคะ แล้ว ฉันจะไม่เป็นอะไรเหรอ
ฉันจะไม่เป็นอะไรแน่นอน ผมหาที่ที่ปลอดภัยไว้ให้เขาแล้ว
คุณจะแน่ใจคนอย่างเจ้าสัวได้ยังไง
ผมเป็นคนโทรบอกเขาเอง ตอนนี้เจ้าสัวเข้าใจว่า คืนนี้คุณยอด จะนอนที่ห้องพักรับรองของงานที่จะจัดพรุ่งนี้ ไม่ได้ติดใจหรือว่าสงสัยอะไร คุณอย่ากังวลไปเลยนะ ให้ฉันได้ใช้เวลาบอกลาคุณยอด เหมือนที่ ผมอยากใช้เวลาอยู่กับคุณไง
ฉันไม่ได้อยากจะหนีคุณไปไหน คุณเข้าใจฉันใช่ไหม
ผมรู้ครับ และผมก็เห็นด้วยกับฉันนะ ที่จะพาคุณไปให้ไกลๆจากคนเลวพวกนั้นนะ
แล้ว อีกอย่าง ฉันก็ ไม่อยากอยู่เห็นงานมั่นของคุณด้วยซ้ำอะ
คุณหึงผมด้วยเหรอ ดีใจจัง
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานมั่นที่ถูกบังคับ แต่มันก็ทำให้ฉันรู้สึกว่า ฉันไม่คู่ควรกับคุณเลยอะ
จะคู่ควรหรือไม่คู่ควรเนี่ย ผมไม่สนใจหรอกนะ ผมรู้แค่ว่า คู่ชีวิตที่ผมอยากใช้ด้วยทั้งชีวิตเนี่ย ก็คือคุณ คุณคนเดียวเท่านั้น
คนเดียวที่ไหนล่ะคะ ยังมีในท้องด้วยอีกคน
BUGABOO อินเตอร์